เอาละสิครับทุกคนเกิดอะไรขึ้นกับบริษัทแม่ ดิไอคอน กรุ๊ป ออกมาประกาศแซมยุรนันท์กันกันตถาวร บอยปกรณ์ มินพิชยา โดมปกรณ์ลำ เป็นเพียงพรีเซนเตอร์ ไม่มีอำนาจลงนามสั่งการใดๆทั้งสิ้น เกี่ยวกับบริษัท ดิไอคอน กรุ๊ป ยังจำกันได้ไหมครับที่บอสพอออกมาพูด ทำงานผิดที่สิบปีก็ไม่รวย นี่ไงครับ เงินที่คุณได้รับมา บางคนต้องขายบ้านต้องขายรถ เพื่อเอามาลงทุนซื้อผลิตภัณฑ์ของคุณเพื่อเอามาขาย แต่มันขายไม่ได้ครับทำยังไงมันขายไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นรปภทำงานมาทั้งชีวิต มีเงินเก็บเพียงเล็กน้อย เพียงสองแสนกว่าบาท เอาไปซื้อผลิตภัณฑ์ของคุณเพื่อนำมาขาย ทีนี้มันขายไม่ได้ครับ จนทำให้หนุ่มรปภคนนั้นเกิดความเครียด จนล่าสุดครับรปภคนนั้น คือฆ่าตัวตายแล้วใครเป็นคนรับผิดชอบครับ ใครเป็นคนรับผิดชอบ คุณจะมาอ้างว่าคุณไม่รู้มันไม่ได้ครับ คุณทำอะไรคุณต้องรับผิดชอบ และอีกอย่างนะครับ มีผู้เสียหายเยอะมาก มูลค่าความเสียหายนับพันพันล้าน คุณรับผิดชอบยังไงครับ ถึงคุณจะมีเงิน คุณเอาชีวิต คุณเอาชีวิตคนที่สูญเสีย คนที่แบบตุยไปแล้วอ่ะ คุณเอากลับมาได้ไหม คุณแก้ไขอะไรได้ ทางที่ดีคุณออกมายอมรับครับ และอีกอย่างครับ ไม่พูดไม่ได้ในเรื่องนี้ คุณต้องไปบอกลูกขายของคุณ ให้อยู่เงียบๆครับ สงบเสงี่ยมเจียมตัว ไม่ใช่ออกมาฟาดงวงฟาดงาคนนั้น คนนี้ มันไม่เท่นะครับ นี่มันเป็นความเดือดร้อน ความเดือดร้อนที่พวกคุณไปสร้างให้ที่พวกคุณขายฝัน ขายฝันครับ เข้าใจคำว่าขายฝันนะครับ มันเป็นอะไรที่มันไม่ไหวอะครับ บางคนสิ้นเนื้อประดาตัวนะครับ บางคนฆ่าตัวตาย คุณจะรับผิดชอบยังไงครับ กับสำหรับคนที่ตายไปแล้ว กับสำหรับคนที่สูญเสีย บางคนเสียบ้านเสียรถ เพื่อนำเงินเก็บเพียงเล็กน้อย มาซื้อผลิตภัณฑ์ของคุณแล้วมาลงทุนเพื่อจะสร้างตัวตน เพื่อจะมีชีวิตที่ดีขึ้นครับ คุณแบบในส่วนตัวของผมนะครับ ผมเชื่อว่าพวกคุณน่าจะมีความรับผิดชอบแบบมากกว่านี้ครับ ความรับผิดชอบมากกว่านี้ เมื่อสองสามวันที่ผ่านมาเหมือนกัน เห็นลูกขายของคุณโพสต์แบบ save บอส save บอส save บอส ขออนุญาตพูดคำหยาบนะครับ ก่อนที่มึงจะไป save บอสอ่ะ ก่อนที่มึงจะไป save บอสอ่ะ มึงไป save ผู้เสียหายดีกว่าไหม ที่เขาเสียบ้านเสียรถ บางคนเสียชีวิต มึงไป save ผู้เสียหายก่อนไหมนี่เอาจริงๆนะครับ แบบฟังแล้วแบบมันไม่ไหว ไอ้คนรวยรวยเป็นพันล้านหมื่นล้าน ไอ้คนจนนี่แบบเอาตังค์อันน้อยนิดเก็บมาทั้งชีวิตแล้วไปลงทุนแล้วคุณไปขายฝันเขาอ่ะ คุณยังมีความเป็นคนอยู่ไหมครับ นี่จากความคิดส่วนตัวของผมนะครับ คุณไป save ผู้เสียหายก่อน ก่อนที่คุณจะมาโพสต์ save บอส save บอส save ทำหาอะไรครับ โอ้โธ่ไม่อยากพูดคำหยาบนะครับ